เราจะให้ใครทุกคนที่มีบัตรของมัจฉาห้าใบ เขาจะเดินเข้ามาปั๊บเขาก็จะเซลฟี่หนึ่งสองสามเดินออกหนึ่งสองสามเดินออกเชิญท่านเรียกพี่น้องมาทำบุญกับเราครับ
สวัสดีครับผมบอยศิริชัยครับผมหมอลำใจเกินร้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แอนอรดีค่ะ
ครับผมก่อนอื่นต้องขอกราบเรียนท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับผมท่านสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานีทุกท่านครับแล้วก็ท่านบุคคลสำคัญทุกๆฝ่ายนะครับวันนี้หมอลำใจเกินร้อยได้มีโอกาสได้กลับมาแสดงที่งานทุ่งศรีเมืองนะครับซึ่งนะทางคณะผู้จัดนะบอกไว้ว่าทุกวันที่เก้าของทุกปีจะได้เจอกับวงหมอลำใจเกินร้อยบอย
ค่ะ
อ่า
ศิริชัยแล้วก็แอนอรดีนะครับปีที่แล้วเราก็ได้มีโอกาสมานะฮะแล้วก็ก่อนที่จะโชว์บนเวทีใหญ่นะครับก็จะมาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีทุกท่านนะครับร่วมนะฮะ สนับสนุนกาชาด
ช่วยกาชาด
ช่วยกาชาดนะครับวันข้างหน้ากาชาดอาจจะได้ช่วยเรานะวันนี้ทุกท่านนะครับหยิบเงินในกระเป๋าออกมาซื้อตั๋วนาทีทองกับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยและแอนอรดีตั๋วมีสองประเภทนะฮะสำหรับที่จับซื้อแล้วจับเลยวันนี้บัตรละยี่สิบบาท
ใช่ค่ะ ค่ะ ยี่สิบบาท
ห้าบัตรหนึ่งร้อยได้ถ่ายภาพกับบอยและแอนนะครับแล้วก็บัตรละหนึ่งร้อยบาทจะเป็นรางวัลใหญ่
ค่ะ
ชิงโชควันสุดท้ายนะครับมีรถยนต์แล้วก็ ของรางวัลมากมายนะแต่เบื้องต้นขอท่านละหนึ่งร้อยบาทนะฮะใครซื้อบัตรแล้วหยิบบัตรแล้วเดินมาถ่ายรูปกันก่อนแล้วค่อยไปจับนะครับ
เออ
นะครับวันนี้เรามากันหลายคนนะฮะอยู่ที่เวทีใหญ่สามร้อยชีวิตเลย
ตอนนี้ก็กำลังเริ่มแสดงแล้ว
เริ่มแสดงแล้วมีวงแอนอรดีด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้ท่านจะได้ชมสองวงพร้อมกันหมอลำใจเกินร้อยเต็มวง
ค่ะ
แล้วก็แอน